จะก้าวไปสู่ การสร้างรายได้อย่างถูกต้องเนาะ เราก็อย่า สวยไหมคะ พับพับเป็นดอกกุหลาบจ้ะ พับดอกบัวก็มีหลายแบบเนาะพับให้เป็น เป็นลายแบบเป็นเหลี่ยม อยากจะก้าวไปสู่ การสร้างรายได้อย่างถูกต้องเนาะ เราก็อย่า ก็อดทนนะคะเพื่อนๆอดทนทำงานเนาะ อดทนทำงานเราก็อยากจะผ่านอยากเข้าบ้านเต็มที่ เข้าบ้านเต็มที่นะคะ ขึ้นขึ้นมาเนี่ย บ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหมคะ ก็อดทนนะคะเพื่อนๆอดทนทำงานเนาะ อดทนทำงานเราก็อยากจะผ่านอยาก พับเป็นดอกเพิ่งไปใส่เสียงเพลงนะคะคนไหนยังไม่ผ่านก็อย่าเพิ่งไปใส่เสียงเพลง สวยไหมคะ พับพับเป็นดอกกุหลาบจ้ะขึ้นขึ้นมาเนี่ย บ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหมคะ เข้าบ้านเต็มที่ เข้าบ้านเต็มที่นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ พับเป็นดอก ฝนกำลังจะตกจ้ะเพื่อนๆฝนกำลังจะตก เสียงฟ้า ฝนกำลังจะตกจ้ะเพื่อนๆฝนกำลังจะตก เสียงฟ้า พับดอกบัวก็มีหลายแบบเนาะพับให้เป็น เป็นลายแบบเป็นเหลี่ยม แบบนี้พับ พับเป็นดอกกุหลาบจ้ะ แบบนี้พับเป็นดอกกุหลาบ ดอกบัวเข้าบาน แช่น้ำไว้ เพื่อนๆเขาผ่านแล้วเราก็ยินดีกับเขาเพื่อนๆผ่านหลายคนแล้วค่ะ เพื่อนๆผ่านไปหลายคนแล้ว พับค่ะ บางส่วนดอกเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่พับนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวย ทำได้หลายแบบ เขาบานเต็มที่ เขาบานเต็มที่นะคะ แช่น้ำไว้พับค่ะ บางส่วนดอกเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่พับนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวย ก็อดทนนะคะเพื่อนๆอดทนทำงานเนาะ อดทนทำงานเราก็อยากจะผ่านอยาก พับเป็นดอกค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาพับดอกบัวจ้ะ พับดอกบัว ทำได้หลายแบบ นี่จ้ะ เกสรบัว ก็อดทนนะคะเพื่อนๆอดทนทำงานเนาะ อดทนทำงานเราก็อยากจะผ่านอยาก นี่จ้ะ พับกลับไปกลับมาก็จะเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น เป็นดอกเป็นพุ่มจ้ะ เป็นดอกเป็นพุ่ม ฝนกำลังจะตกจ้ะเพื่อนๆ ฝนกำลังจะตก เสียงฟ้าครึ้มๆมาเนี่ย บ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหมคะ แบบนี้พับ พับเป็นดอกกุหลาบจ้ะ แบบนี้พับเป็นดอกกุหลาบ ดอกบัวเข้าบานกุหลาบ พับเป็นดอกกุหลาบนะคะ พับลงครึ่งกลีบ อยากจะก้าวไปสู่ การสร้างรายได้อย่างถูกต้องเนาะ เราก็อย่ารวยปังๆนะคะ รักๆเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอบคุณนะ เข้าบ้านเต็มที่ เข้าบ้านเต็มที่นะคะ ขึ้นขึ้นมาเนี่ย บ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหมคะ กุหลาบ พับเป็นดอกกุหลาบนะคะ พับลงครึ่งกลีบ แบบนี้พับ พับเป็นดอกกุหลาบจ้ะ แบบนี้พับเป็นดอกกุหลาบ ดอกบัวเข้าบานอยากจะก้าวไปสู่ การสร้างรายได้อย่างถูกต้องเนาะ เราก็อย่า นี่จ้ะ พับเป็นดอกค่ะ บางส่วนดอกเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่พับนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆเลย ก็อดทนนะคะเพื่อนๆอดทนทำงานเนาะ อดทนทำงานเราก็อยากจะผ่านอยาก พับกลับไปกลับมาก็จะเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น เป็นดอกเป็นพุ่มจ้ะ เป็นดอกเป็นพุ่ม พับดอกบัวก็มีหลายแบบเนาะ พับให้เป็น เป็นลายแบบเป็นเหลี่ยม อยากจะก้าวไปสู่ การสร้างรายได้อย่างถูกต้องเนาะ เราก็อย่าเพื่อนๆเขาผ่านแล้วเราก็ยินดีกับเขาเพื่อนๆผ่านหลายคนแล้วค่ะ เพื่อนๆผ่านไปหลายคนแล้ว พับกลับไปกลับมาก็จะเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น เป็นดอกเป็นพุ่มจ้ะ เป็นดอกเป็นพุ่ม เขาบานเต็มที่ เขาบานเต็มที่นะคะ ทำได้หลายแบบ พับกลับไปกลับมาก็จะเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น เป็นดอกเป็นพุ่มจ้ะเป็นดอกเป็นพุ่ม เพิ่งไปใส่เสียงเพลงนะคะคนไหนยังไม่ผ่านก็อย่าเพิ่งไปใส่เสียงเพลง พับเป็นดอกกุหลาบ บางส่วนก็ไม่พับ สวยไหมคะ พับพับเป็นดอกกุหลาบจ้ะรวยปังๆนะคะ รักๆเพื่อนๆทุกคนจ้าขอบคุณนะเพื่อนๆเขาผ่านแล้วแล้วก็ยินดีกับ